ตั้งแต่แรกครับหากเธอเป็นอะไร
หากเธอเป็นตายแล้วอะ
หากเธอเป็นภูเขา1 2 3
หากเธอเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้ โอบกอดเธอไว้ให้เธอเหน็บหนาว
หากเธอเป็นท้องฟ้า
หากเธอเป็นท้องฟ้าฉันจะเป็นเมฆสีขาวโอบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอเหงาและเดียวดาย
ร้องแบบนี้ครับโอบกอดเธอไม่ให้โอบกอดเธอไม่ให้
ก็เธอ ให้เธอ กอบกอดโอด
โอบกอดเธอโอบ
โอบกอดเธอไม่ให้เธอเหงาแล้วเดียวดาย
ถ้าเธอเป็นรถยนต์ล่ะ
หากจะเป็นรถยนต์ท้องพระนั้นเป็นฉัน หากจะเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดา
จะอยู่เคียง
ว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาวแม้ เธออยู่ใกล้ๆเธอ
ก็เพราะว่าเธอคืออะไรอ่ะ
คืออะไร
คือของขวัญที่สวรรค์
ที่สว่าง
ให้มา
ให้มา
ฉันล่ะฉัน จะเก็บรักษามันเอาไว้ให้อะไร
ให้นะ
ให้นานจะไม่มีใครทำร้ายเธอใช่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าคราวอื่นถ้าเจแปนมาเผื่อจะสอนท่อนก็เพราะว่าเธอให้นั้นวันนี้ให้ครึ่งเพลงแรกก่อน
จะลองจบเลยเหรอ
โอเคไหมครับ
ไม่โอเค.